ก็เรียกว่าเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งท่านผู้ชมสำหรับเรื่องของน้องปั๋นดาริสาการพจน์นะเขาเป็นยูทูบเบอร์สาย art ชื่อช่องชื่อ Riety นะท่านผู้ชมนะเขาบอกว่ามีผู้ติดตามมากกว่า 600,000 คน คลิปล่าสุดเนี่ยเขาทำออกมาเนี่ยท่านผู้ชม ผมเล่าเลยแล้วกันมันเป็นอย่างไรอะไรยังไงเผื่อใครยังไม่รู้ เนื้อหาในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าน้องปั๋นเนี่ยได้จ้าง graphic designer ให้ออกแบบโลโก้ Riety ใหม่ โดยปั๋นได้จ้างในราคา 20 บาท 200 บาท 2,000 บาท 10,000 บาท 20,000 บาท ทั้งหมดเนี่ยจำนวน 5 คน พอเขาออกแบบเสร็จสรรพปุ๊บท่านผู้ชม ก็เอามาทำคอนเทนต์ในคลิป ก็ขึ้นจอทีวี แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า อันนี้มันเป็นยังไงมันเหมาะสมไหมมันสมราคาไหมอะไรประมาณนั้น ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นแต่ละชิ้นงาน แล้วก็มีการเปรียบเทียบนะจากราคาที่มันต่างกันนะในการจ้างออกแบบ แต่หลังจากเผยแพร่คลิปนี้ออกไปเนี่ย ก็ได้มี graphic designer คนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของผลงาน1ใน 5 คนนั่นแหละเขาบอกงานที่ถูกเอาไปทำคอนเทนต์เนี่ยมันมีการ brief งานที่มันกว้างมาก รายละเอียดมันก็น้อย มีเวลาทำก็น้อย และที่สำคัญเนี่ยมันเป็นงาน draft แรกนะที่ยังไม่ final มันหมายความว่ามันเป็นงานตัวอย่างชิ้นแรกเนี่ยส่งให้คุณดูเนี่ยยังไม่ได้คุยเบ็ดเสร็จตกผลึกกันว่าจะเอาตัวนี้ ก็คือยังไม่ได้ final คือยังไม่คุยกันไม่จบนั่นแหละนะครับ จึงทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นจำนวนมาก ว่าการทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสม จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมนะฮะล่าสุดเนี่ยน้องปั๋นดาริสาเนี่ยท่านผู้ชมนะก็ได้ออกมาโพสต์และโพสต์ชี้แจงเขาบอกสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นปั๋นเนี่ยต้องขอโทษกับคลิปล่าสุดที่ได้ลงไปนะ ยอมรับก่อนเลยว่าทางเราเนี่ยผิดจริงที่ทำคลิปและคอนเทนต์นี้ขึ้นมาทำให้คนจำนวนมากเนี่ยรู้สึกแย่ โดยเฉพาะคนที่เราจ้างไปด้วยนะก็คือ graphic designer ที่เราจ้างไป 5 คนนั้น ซึ่งนั่นไม่ใช่ความตั้งใจแรกของปั๋นที่จะทำคลิปขึ้นมาค่ะ ความตั้งใจจริงของปั๋นคืออยากให้สังคมวงกว้างเนี่ยได้รับทราบได้รับรู้ว่างานออกแบบเนี่ยมันมีราคา มีค่าวิชาชีพ และไม่ควรหวังให้ดีไซเนอร์เนี่ยทำงานเกินราคา แต่ปั๋นเนี่ยไม่สามารถสื่อสารเรื่องนี้ออกมาได้ดี กลับกลายเป็นการสร้างผลในทางลบแทน อันนี้คือคำพูดของคุณปั๋นนะท่านผู้ชมนะ จุดสำคัญเขายังต่ออีกว่าปั๋นลืมนึกถึงจิตใจคนที่นำงานมาพูดถึงในคลิปนี้ ตรงนี้เนี่ยปั๋นขอยอมรับผิดและขอโทษจากใจจริง ในเรื่องของพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสม ทั้งน้ำเสียงและท่าทางที่ปั๋นสวมหมวกผู้ว่าจ้าง ในการวิพากษ์วิจารณ์สินค้า ซึ่งไม่เหมาะสม ปั๋นไม่มีเจตนาจะยกตนข่มดีไซน์ท่านอื่น ตรงนี้เนี่ยจะเก็บไปปรับปรุงตัวเองให้หนักๆแน่น ๆ เลยค่ะ ส่วนการทำงานเบื้องหลังเนี่ยทางทีมงานเนี่ยได้ส่ง brief ชุดเดียวกันเนี่ยและได้ส่งร่างสัญญาจ้างขอซื้อผลงานต่อนักออกแบบ 5 คน โดยไม่ระบุเรื่องแก้ไขหรือ draft นะครับ เพียงแค่ส่งงานสมบูรณ์แบบเนี่ยมาให้ 1 ชิ้น จบวันที่ 13 พฤศจิกายน และบริษัทเนี่ยจะนำไปใช้ต่อโดยไม่ติดเงื่อนไขใดๆ เบื้องต้นในคลิปเนี่ยทางเราปิดชื่อดีไซเนอร์ทุกคน เพื่อปกปิดตัวตนจากการทำคอนเทนต์นี้ และป้องกันคนนำไปใช้ประโยชน์ต่อรองราคาในอนาคต แต่ความผิดพลาดเนี่ยเกิดจากการติดต่อการสื่อสารงาน ผู้ติดต่อประสานงานเนี่ยจ้างผู้ออกแบบว่าจะนำภาพไปใช้ตามเงื่อนไขในสัญญา ซึ่งค่อนข้างกว้าง อีกทั้งเนี่ยไม่ได้พูดคุยจบงานกับผู้ออกแบบก่อนนำไปลงคอนเทนต์อย่างเป็นทางการ เนื่องจากยึดวันในสัญญาเป็นหลัก จึงเกิดความเข้าใจผิดกัน อันนี้คือคำอธิบายของน้องปันเดริสา ก็อย่างน้อยนะ เขาผิดเขาก็ยังออกมารู้ว่าผิด เขาก็ขอโทษ เป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งที่ไม่ควรทำน้องเขาก็รู้แล้วว่าไม่ควรทำผมก็ไม่ซ้ำเติมนะ คนล้มก็อย่าข้ามนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปซ้ำเขา คนเรามันมีผิดมีถูกได้เสมอ คือจะบอกว่าเนี่ยทำไมทำผิดอย่างนี้ เราไม่รู้หรอก เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันจะถูกหรือจะผิด จนกว่าเราจะได้ทำมันเสร็จ เพราะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรมากมาย น้องเขาก็ทำผิดเขาก็ขอโทษแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการลองผิดลองถูกนะแล้วน้องก็ต้องจำไว้เป็นบทเรียนในอนาคตว่าเรื่องอย่างนี้อย่าไปทำไม่ใช่แค่น้องนะ คนอื่นๆด้วยที่จะทำคลิปหรือทำอะไรออกมาเนี่ยเราเห็นบทเรียนของคนอื่นแล้ว เราก็เอามาเป็นบทเรียนของตัวเองได้เช่นกัน เรื่องของการที่จะเอางานคนอื่นเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นงานฟรีงานเสียสตุ้งสตังค์เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันต้องอยู่บนบรรทัดฐานของการให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณไม่ชอบงานเขาสั่งแก้ได้ไหมแก้แล้วไม่ถูกใจเอาคุยกันอีกรอบนึงสิการวิพากษ์วิจารณ์กันออกสื่ออย่างนี้ มันดูเป็นอะไรที่มันไม่เหมาะสม แต่สุดท้ายนี้ผมก็ชื่นชมน้องปันเดริสานะครับ ที่ออกมายอมรับผิดแบบแมนๆแล้วก็ขอโทษ สุดยอดครับเป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปขอบคุณครับ